คุณวนิดาจากกาญจนบุรีบอกว่าเป็นหนี้สินเชื่อระยะยาวสี่ธนาคาร คุณพี่วนิดาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะปรึกษาเรื่องหนี้สินเนาะจ้า
คุณถนอมสวัสดีค่ะ
รายนี้นี่เหมือนกับรายเมื่อวานแน่ๆเลยเป็นหนี้อยู่
ใช่ค่ะฟังอยู่
อ๋อ
เออถ้าฟังอยู่ก็ถ้าเหมือนเมื่อวานเธอมีหนี้อยู่กับธนาคารอะไรบ้าง
อ๋อไทยพาณิชย์อะค่ะ
ไทยพาณิชย์
ยอดสี่ สี่แสนสามหมื่นสี่พันกว่าบาท
และอะไรอีกครับสอง
แล้วก็ออมสินออมสินเป็นโควิด ก็แล้วก็สินเชื่อบุคคลมั้งคะ
ออมสินเท่าไหร่ออมสินเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งค่ะ
หนึ่งหมื่นและอะไรอีกครับ
แล้วก็ไทยเครดิตสองแสนหกพันหกร้อยสามสิบสี่บาท
อ่
แล้ว
สองแส
า
ก็มีเข้าแนนเงินติดล้อยอดสองแสนสี่หมื่นสี่พันบาทค่ะ
นหก อืม
สองแสนสี่หมื่นนะ
อ๋อ
ก็ประมาณแปดแสนกว่า
เกือบล้านนะ
คนแถวเมืองกาญคนเมืองราชบุรีเนี่ยเรียกเน้นนะไม่เรียก
อืม
ใช่
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์นะเรียกเน้น
<laughs> เรียกแนนนะเข้าแนนเข้าแนน
อืม คุณพยายามที่จะรวมหนี้ที่ใดที่หนึ่งเขาไม่รวมให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
การที่เขาไม่รวมเขาก็ดูเราแล้วล่ะครับว่าเรา
อืม
ศักยภาพเขาเป็นยังไงเขาก็เลยไม่รับรวมหนี้อันนี้ต้องเข้าใจเจ้าหนี้นะถ้าเรามีคุณสมบัติดีเจ้าหนี้ที่ไหนเขาก็รวม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามีหลักทรัพย์สักยี่สิบล้านสามสิบล้านไม่มีปัญหาบอกไม่ได้งั้นฉันก็ไม่ต้องรวมให้ฉันนะฉันก็จ่ายเองได้
ฉันก็ไหวฉันก็ไหว
เออ เห็นไหมปัญหาเขาปัญหาเราก็อย่างนี้ฮะคุณพี่วนิดาฮะเราแก้เป็นไปทีละตัว
ค่ะ
ค่ะ
อย่างของออมสินเนี่ยอันนี้ เป็นหนี้เสียแล้วหรือยัง
ยังค่ะถ ถามแล้วค่ะแต่เขาไม่เขาบอกว่าต้องมีโฉนดหรือไม่ก็ต้องมีคนค้ำสองคน
ไม่ไม่เดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
คือ
อ๋อหมื่นหนึ่งอะนะ
คือ ทุกวันนี้ยังผ่อนอยู่ทั้งหมดทั้งทุกตัว
อ๋อผ่อนอยู่ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นสองบัญชีค่ะแค่
และปัญหาเราผ่อนไม่ไหวเหรอตอนนี้
ไม่ค่ะอ๋อที่ปัญหาคืออยากรวมหนี้อะค่ะใช่ผ่อน
อยากรวมหนี้
อื
ไม่ไหว
เอาละเอาละ
ม
ใช่
ในเมื่อคุณอยากรวมหนี้และเจ้าหนี้ไม่มีรายใดที่รับรวมหนี้คุณอันนี้มันก็ทำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าทีนี้พอรวมหนี้ไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงคุณอยู่ที่คุณมีปัญหาถ้าออมสินยังไม่เป็นหนี้เสียผ่อนต่อไปหมื่นหนึ่งถ้าเป็นหนี้เสียแล้วก็เข้าร่วมโครงการกับรัฐได้
ใช่ค่ะ
อ่าแต่อย่าปล่อยให้เสียแล้วไปทำอย่าเข้าไม่เอาอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเสียเครดิต
ใช่ค่ะไม่อยากทำเลย
ไอ้ตัวไหนไม่ไหวตัวไหนไม่ไหวคุณก็ไปปรับโครงสร้างผ่อนให้มันน้อยลงก่อนยืดไปก่อนครับถ้าเขายังไม่ยอมรับรวมหนี้นะ
ค่ะ
เออให้หนี้มันลดลงมาหน่อยก็ได้
ของไทยพาณิชย์โทษทีค่ะไทยพาณิชย์หนูว่าปรับโครงหนี้ตั้งแต่โควิดแล้ว
เราปรับมาแล้ว
แต่ทีเนี้ยจะครบประมาณพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย
อืม
ก็จะต้องผ่อนปกติอะค่ะเดือนละเจ็ดพันเก้าปกติตอนนี้
อืมก็จะกลับมาปกติ
ใช่
ครับ
ก็ ก็ไม่รู้จะ
แล้วทำไมไปก่อหนี้ตั้งสามสี่ตัวนี่เพราะอะไรอ่ะเอามาทำ
ใช่
ตอนแรกอะตอนแรกก็รถอะค่ะไทยพาณิชย์ครั้งแรกเลยเดิมอะ
อะไร
เข้าครั้งแรกอ่ะรถรถเข้าอยู่
เธอเธอขายเธอขายอะไรออกไปบ้างได้ไหมทรัพย์สินนะที่จะได้ไม่เป็นหนี้อ่ะ
อืม
ใช่ก็ตอนนี้ว่าจะขายที่สปกให้พี่สาวอยู่
อ๋อ ขายที่สปกให้พี่สาว
ระวังนะขายที่สปกเขารู้เขายึดคืนนะขายซื้อขายไม่ได้นะต่อให้
อ่า
แต่
พี่น้อง
เป็นเหมือนกับว่าเราให้สิทธิ์เขาเขาก็ทำ
เข้าใจเข้าใจคุณพูดเผลอ
เข้าใจค่ะ แต่
อืม
หน้าจอ
แต่เผลอพูดออก
อ๋อโทษทีค่ะ
โทรทัศน์ว่าจะขายที่สปก
อากาศ
ใช่
ขายไม่ได้ตาม
โทษที
อ่า
กฎหมายผมเป็นเดี๋ยวผมจะเรียนเลขาสปกให้ทราบกรุณายึดที่คุณวนิดาเสียด้วยนะ
คือโอนสิทธิ์ให้เขาไปเลย ไม่มีค่ะ
คุณก็รู้อยู่แล้วผมเถนตรงขนาดไหนคุณมาพูดอะไรผมได้ยินเนี่ยผมทำเป็นมือหูทวนลมไปได้ก็ทวนไปทวนไม่ได้เดี๋ยวบอกเลขา
อืม
ขอบคุณค่ะ
ยึดที่แปลงนี้ที่เมืองกาญจน์ก่อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
คือเราก็ไม่ไม่อยากโกงใครอ่ะถ้าตรงไหนให้เราได้ให้ได้เราก็จะให้ให้เขาช่วยหนี้เราหน่อย
เออ ครับ ครับเอาคุยกับพี่ตามนี้ก่อนนะเพราะว่ามันนะเข้าใจ
ค่ะ
แต่ละธนาคารค่ะ
ละเข้าใจปัญหานะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ